รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี FM 107.25 MHz
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มารับฟังข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ ซึ่งหัวข้อข่าวมีดังนี้นะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เน้นย้ำ 12 อำเภอเดินหน้าปราบยาเสพติดเข้มข้น ด้านอำเภอแม่ลานดำเนินการตรวจปัสสาวะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรกำนัน หาสารเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม ประกาศผลการโหวต 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2568 จังหวัดปัตตานี ได้แก่เมนูละแซ โครงการพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ปีงบประมาณ 2568 จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีเชิญชม โขนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เฉลิมพระเกียรติ 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 และข่าว สถานีวิทยุมอ.ปัตตานีเชิญชวน นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับนักศึกษามอ.ปัตตานี เข้าร่วมการประกวดอ่านข่าว ในงานมอ.วิชาการปี 2568 ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เน้นย้ำ 12 อำเภอ เดินหน้าปราบปรามยาเสพติดเข้มข้น ด้านอำเภอแม่ลานดำเนินการตรวจปัสสาวะกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และสารวัตรกำนันหาสารเสพติด ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล เมื่อวานนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ภายใต้การอำนวยการของนายรัฐาเนตรสว่าง นายอำเภอแม่ลาน มอบหมายให้ว่าที่ร้อยตรีอาทิตย์ ทะประสิทธิ์จิต ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานความมั่นคง นายประภักษ์เขียวดำ ปลัดอำเภอผู้รับผิดชอบงานยาเสพติด และเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานยาเสพติด ดำเนินการตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะของกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน และแพทย์ประจำตำบลจำนวน 29 ราย ตามโครงการมหาดไทยสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด ปีงบประมาณ 2568 เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกประเภทและไม่มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดไม่ว่ารูปแบบใด ผลการตรวจปรากฏว่าไม่พบสารเสพติดแต่อย่างใดณหอประชุมอำเภอแม่ลานจังหวัดปัตตานีด้านนายชัยพรนิยมแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีได้เน้นย้ำให้ทุกหน่วยทุกอำเภอ 12 อำเภอเดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้นและช่วยกันเฝ้าระวังป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดให้เต็มความสามารถพร้อมขับเคลื่อนหมู่บ้านสีขาวปลอดยาเสพติดและมาตรการ Seal Stop Safe ตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลเพื่อให้การแพร่ระบาดของยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนลดน้อยลงได้อย่างมีประสิทธิภาพ กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมประกาศผลการโหวต 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นปีงบประมาณ 2568 จังหวัดปัตตานีได้แก่เมนูละแซ ตามที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมได้ดำเนินการจัดกิจกรรม 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยรสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีดำเนินการเปิดรับสมัครและคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นระดับจังหวัดให้ได้ผลการคัดเลือกเมนูอาหารถิ่นจังหวัดละ 5 เมนูและจากนั้นให้ผู้ทรงคุณวุฒิและกรรมการจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมพิจารณากลั่นกรองจาก 5 เมนูให้เหลือ 3 เมนูและเปิดให้ประชาชนทั่วไปร่วมโหวตผ่านทาง Facebook กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเมื่อวันที่ 17-31 กรกฎาคม 2568 ให้เหลือจังหวัดละ 1 เมนูเพื่อยกย่องให้เป็น 1 จังหวัด 1 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นรสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยจังหวัดปัตตานีมีผลคะแนนโหวตณวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ได้แก่ณวันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ดังนี้ จากผู้ร่วมโหวตทั้งสิ้น 955 โหวตแบ่งเป็น กดหัวเราะ 386 โหวต โหวตเมนูละแซ กดหัวใจ 362 โหวต โหวตเมนูไก่กอและ กดว้าว 162 โหวต โหวตเมนูขนมลาดู และกดไลค์ 45 โหวต ซึ่งไม่นับคะแนน โดยทั้งนี้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมจึงได้มีการประกาศให้เมนูละแซ เป็น1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่น รสชาติที่หายไป The Lost Taste ประจำปีงบประมาณ 2568 จังหวัดปัตตานี จึงขอเชิญชวนประชาชนชาวจังหวัดปัตตานีร่วมแสดงความยินดีเผยแพร่และสืบสานเมนูอาหารถิ่น เมนูละแซ ในฐานะ1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของจังหวัดปัตตานี เพื่ออนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงอยู่สู่ชุมชนอย่างยั่งยืนต่อไป สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี เชิญชมโขนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงชุดศึกอินทรชิต ตอนนาคบาท เฉลิมพระเกียรติ 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 โครงการพัฒนาสังคมพหุวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง และเสริมสร้างการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ประจำปีงบประมาณ 2568 โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 จึงขอเชิญทุกท่านรับชมโขนเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงชุดศึกอินทรชิต ตอนนาคบาทได้ ในวันที่ 1 กันยายน 2568 เวลา 13 นาฬิกา ณ หอประชุมชูเกียรติ สำนักงานอธิการบดี มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี สอบถามและสำรองที่นั่งผ่านทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี 073 331 740 081 629 8012 083 033 6987 065 593 6424 สถานีวิทยุมอ.ปัตตานีเชิญชวนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและนักศึกษามอ.ปัตตานีร่วมประกวดอ่านข่าวเนื่องในงานมอ.วิชาการปี 2568 สถานีวิทยุมอ.ปัตตานีเชิญชวนนักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและนักศึกษามอ.ปัตตานีร่วมประกวดอ่านข่าวในกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ภายใต้หัวข้อ SDG News Reader Voice for Change จัดโดยสถานีวิทยุมอ.ปัตตานีในงานมอ.วิชาการประจำปี 2568 ในธีม Raise Your Voice End Poverty เสียงของคุณมีพลังเปลี่ยนแปลงความยากจน ร่วมสื่อสารประเด็นเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDG เป้าหมายที่ 1 ยุติความยากจนทุกรูปแบบในทุกที่ ผ่านการอ่านข่าวที่ทรงพลังสะท้อนปัญหาและแรงบันดาลใจจากชายแดนใต้ และกิจกรรมของมหาวิทยาลัย เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่บัดนี้ถึง 22 สิงหาคม 2568 โดยสามารถสแกน QR Code สมัครและดูรายละเอียดเพิ่มเติมผ่านทาง Facebook สถานีวิทยุมอ.ปัตตานีหรือโทร 0958295068 งานราชการนั้นต้องอาศัยความรู้3ส่วนในการปฏิบัติ คือความรู้ในหลักวิชาที่ถูกต้อง แม่นยำ ลึกซึ้ง กว้างขวาง ความรู้ในการปฏิบัติบริหารงานตามภาระหน้าที่ และความรู้คิดวินิจฉัยที่ถูกต้องด้วยเหตุผล หลักวิชาและหลักธรรม ข้าราชการทุกคนจึงต้องสร้างสมอบรมความรู้ทั้ง3ส่วนนี้ให้สมบูรณ์พร้อม อย่าให้บกพร่องในส่วนใดเป็นอันขาด จะได้สามารถปฏิบัติงานให้บรรลุผลเป็นประโยชน์ที่แท้ทั้งแก่ประเทศชาติและประชาชน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต 5 มีนาคม 2563 จบข่าว หทัยการเพชรประวัติอ่าน